เปิดปมในใจ ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับพิธีกรหญิงอารมณ์ดีเบอร์ต้นๆของวงการบันเทิงที่เธอมักจะมาพร้อมกับเสียงหัวเราะที่เป็นเอกลักษณ์หนูแหม่มสุริวิภาเปิดใจเล่าครั้งหนึ่งเคยโดนตราหน้าถึงการเลี้ยงลูกหลังจากที่เธอและสามีก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้รับสมาชิกตัวน้อยน้องเอลลี่มาเป็นบุตรบุญธรรม หนูแหม่มหนูแหม่มเคยผิดหวังในเรื่องของการมีลูกในวัยที่เราควรจะมีลูกเราก็เอาเวลาไปทำงานพอถึงวัยที่เราพร้อมจะมีลูกทุกอย่างมันก็สายเกินไปเป็นเรื่องที่หนูแหม่มรู้สึกเสียใจกับเวลาที่มันล่วงเลยไปมากๆปัจจุบันน้องเอลลี่อายุสามขวบกำลังน่ารักน่าชังมากๆบอกเลยทำเอา daddy บ๊อบบี้เห่อลูกหนักมากซึ่งตั้งแต่ที่น้องได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวจนหลายคนเปลี่ยนไปเป็น เอฟ ซี น้องแล้วแต่กว่าจะมาถึงวันนี้เราต้องผ่านการดูถูกจากบางคนที่มองว่าคนอย่างเราจะเลี้ยงเด็กคนหนึ่งให้ดีได้จริงๆเหรอ จะสามารถปกป้องและเป็นแม่ที่ดีได้จริงๆเหรอ นี่คือคำถามที่ติดในใจมาตลอด เธอมีวิธีรับมือกับเรื่องนี้ยังไงไปฟังพร้อมๆ กันเลย จริงๆต้องบอกก่อนว่าตัวพี่กับพี่บ๊อบบี้เองเราแต่งงานกันมารวมปีนี้ก็สามสิบปี ซึ่งเราสองคนพยายามมีลูกกันหลายครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จพอมีน้องเอลลี่เข้ามา มันเหมือนเขาเข้ามาทำให้เรากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งในบทบาทใหม่คือพ่อและแม่เป็นสิ่งที่เราใฝ่ฝันมาตลอด เรามีทุกอย่างครบหมดแล้วพี่จึงอยากมอบความรักและการดูแลที่เรามีให้กับเขาได้เต็มที่อยากดูเขาเติบโตมาเป็นคนที่ดีอ่อนโยนเพราะตอนนี้ยอมรับเลยว่ารักเขามากๆส่วนสำหรับเรื่องการเลี้ยงลูกพี่คิดว่าแต่ละบ้านมีวิธีการเลี้ยงที่แตกต่างกันออกไปเพราะเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันมีลักษณะเฉพาะของตนเองคนรอบข้างก็จะมีให้คำแนะนำบ้าง บางคนก็มองว่าเราไม่น่าจะเลี้ยงเขาได้เขาตัดสินเราแบบนี้เลยพี่เลยแค่คิดว่าเราเอาคำพวกนี้มาเปลี่ยนเป็นพลังบวกและดูแลเขาให้ดีที่สุดซึ่งตอนนี้พัฒนาการของน้องดีมากๆมาวันนี้หนูแหม่มรู้แล้วว่า เราอยากทำอะไรหรือเรามีฝันอะไรเราทำเลยขอย่ารอก่อนที่จะสายเกินไป